ยังไงอ่ะ
เอา
อยู่ยังไง
มึงก็ลองถอดสายชาร์จแล้วเสียบที่โทรศัพท์กูดีแล้วมันจะบอกอยู่ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์
เอาแล้วกูลืมเปลี่ยนกางเกง
มึงมองกูมองทีกูแทบเล่นไม่ออกอุ้ยแต่กู มองทีแม่งกูเล่นโคตรตึงนะ
The true clash is upcoming
อ๋อมี
ไอ้เหี้ย
27
between me and Horizon.
แบตใคร
มึงอะ
อีควยชาร์จให้กูเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวค่อยชาร์จขอชาร์จก่อนสัก40เดี๋ยวค่อยถอด
อีหมอยแมมมอส
เพราะตอนนี้ 38 อ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกเต้นลงหีระบำอีกเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นตี้เลย
ไอหมอยแมมมอสใช้ได้นะเขาให้ยิงนะไม่ได้ให้ฟัน
First blood.
เฮ้ย
กดไลค์มาหน่อยได้อีก แล้วไปฉันได้รับเพชร 200ด้วย
Double kill. Double kill.
ฮะ
ได้รับเพียง200อ่ะ
ฮะ200
ก็เติมเงินสะสมไง
อ๋อไอเพชรมันนี่
แล้วฉันก็ไปสุ่มอันนั้นเล่นโคตรเกลือเลย ตอนนี้เหลือ307
ฉันตามเป็นไทย
จาก370กว่านะอุ้ยใครเอาไอ้วอตูไป
ข่วยข่วยข่วย
ความ
คนขโมยไอ้วอ
ไม่ใช่กู
คนนี้ คุณขโมยไอ้วอเราไปก็เผลอทิ้งอ่ะเมื่อกี้จะทิ้งกระสุนอ่ะเอาไม่ให้อีกเอา ไม่เอาก็ได้วะ ทิ้งปิดเลย ทิ้งปิดเลยอ่ะ ตัวไปหา เขาแล้ว
เข้าปากไม่หมดก่อนนี้เหี้ยก่อนจะกลับมา
เฮ้ย
ขอบใจนะที่ให้คิวเอ้ยไม่ใช่ขอบใจนะที่ให้ของ
First blood.
ฉันตามไทย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยสองตัวละ
ฟ้า ตัวหลับ
Double kill.
ง่วงขึ้นมานั่งเด็กต่อไอ้เหี้ยเลย
ขอบคุณนะ
ฉันตามมินไทย
เลิกร้องไอ้สัตว์
รับคืนทางฟ้า เออกูชอบเปิด
ลูกน้องฉันลำบากหน่อยนะ
กูไปดูในรายสัปดาห์มา มันสิ้นสุดแค่กี่วันวะลืม7 วันปะ จำไม่ได้
บ้าไอ้สัตว์ท่า
เฮ้ยแต่มันได้รับทีละ50%อะ แล้วตอนนี้กูมี90จาก150อะตอนนี้เหลือ 90
อยากเติมอยากเติมรายสัปดาห์แต่
เอ้ยจาก
เติมไม่เป็นอ่ะ
100 เพราะว่ากูมีอยู่แล้ว
เฮ้ยมันจะขึ้นไปบนห้องแล้วมัน
ค่ะ
น่ะยิงมัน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 ได้ยิงมันได้
ก็ยิงสิ
มึงอะถือปืนไม่
ยิงเลย
ตาม
มึงไม่มีตัวตรงมึงอ่ะมันขึ้นตีนใส่มึงอ่ะ
ดาเอ้าแล้วมึงรัดคิวกู
First blood.
เออกูชอบสีชมพู
ระวังหลัง
กูเล่นได้มา
แล้ว
กูเก่งกูตึง
Double kill.
แล้วกูไม่ได้คิว
เพื่อนรัด เพื่อนรัดคิวมึงหมดอ่ะ
เออไอ้เหี้ยอยู่ดีๆรัดคิวกูเฉยใคร
ไอ้ดาร์ไม่มีนะ
ไอ้
มันขึ้นแบบแกยิงอีกตัวหนึ่งเว้ยมันไม่มีอีกตัวหนึ่ง
สองคิวเท่ากันหมดเฮีย <laughs> กูจะรั่ว
ของอยู่นี่
ฉันจังค่ะ จังคุณจ้า
กูอยากรู้ว่าทีวีแม่งเปิดยังไงวะไอ้เหี้ยแม่งเปิดไม่ได้ไอ้สัส
เดือนที่บัว
มันเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ฟังให้นะ
เพราะว่ากลัวจะดู
ทำไมกูรู้สึกว่าผมมึงบาง
ก็ผมแต่ผมบาง
ผมร่วงบ่อย
ก็ โอ้ก็บ่อยอยู่นะแต่
ถ้าผมร่วงบ่อยๆแล้วหัวมึงอาจจะโล้นนะเว้ย
เจ็บไปไอ้สัส มาถือหัว
แล้วทีเนี้ยมันก็กลับมาหนา หนาแบบโคตรหนาหนาอีเหี้ยหนาอย่างกับปูน ตอนเด็กๆผมกูโคตรฟู
มึงมันอยู่นี่อ่ะ
โตมา
พบศัตรูแล้ว
มึงติด
โอ้ยคิวกู
มึงด่าอีเพชรเลย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
การบินไทย
เฮ้ยอะ
รักคุณเขา
Double kill.
อะไรมึงยิงไปแล้วเมื่อกี้ มันขึ้นคิวมึงอ่ะ
ยิงไปแล้ว เหี้ยยิงไปแล้วมึงจะไปนี่ไอเพชรทำไม กูบ้า
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
เด็กเงี้ย
การบินไทย
ของอยู่นะ
รักคุณเขาฟ้าอะไร
ไอเพชร
อะไรอะไร
มึงจับได้ไหมตอนอันที่มึงบอกว่าใครแย่งอัน ไอบอกมึงอะ
นี่ไง
กู
อ้าวบักคุย
ไอพลอยก็เห็นอยู่
มันอยู่ตรงเพื่อนเบอร์หนึ่งหมดเลย
เหมือนมันรู้อ่ะ มึงมันไปอ้อมอีกทางนึงอ่ะโง่
First blood.
โอ้ยมันเจ็บมากเพชรมันเจ็บมาก
ไปหามึงแล้ว
เพชรมันเจ็บมากแม่งโตมากอะ
กูออกไม่ได้ พี่เบิร์ดยิงจะถึงคานมาหน่อย พี่เบิร์ดศพ อ่ะมันซ้ำศพอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่เป็นชื่ออะไรแต่เขาตั้งชื่อ
มันซ้ำศพอ่ะมันซ้ำศพพี่เบอร์สี่อ่ะ
นี่เขาชื่อเบสหรือเปล่า
แต่
ถ้าชื่อเบสกดคำว่าเยี่ยมเลยให้หน่อย
ถ้าชื่อเบสกดขับรถเงียบเลย
เยี่ยมเลย
กด
ไปไปไป
ชื่ออะไรวะแต่เห็นชื่อเกมตั้งว่าเบสบาซ่าก็ได้จะชื่อ
ด้านซ้ายสองตัวซ้ายสองตัว
ใจหาซะอีกแกไหม
กูไปแล้ว
เต้นระบำนำผี
อีกุ้งเต้นเลิงหีระบำ โดนหัวเจ็บมาก
มาก
ปึ้งไม่ตายเลย
เออมึงกูลืมเอาแปรง
ตายไอ้สัตว์ตาย
มึงมันมีตัวข้างบนมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
First blood.
มึงมาชุบเพื่อนมึงมาชุบเพื่อน
รัก
เฮ้ย
ค้าง
ช่วยด้วย
มาหน่อยครับมาหน่อยครับ
มึงโดนซะมันมีตัวอยู่ตรงที่เขามั้งอ้าวไม่มีไอ้ที กดไลค์
พี่ลอยหลังให้หน่อย
มึงไม่กดไลค์
ตัว มันมีตัวหลอยเพื่อน มันอยู่ฝั่งเพื่อนหมดแล้ว
มึงลองไปส่องยูทูบพี่เขาดิ เบสบาซ่าตามชื่อเกม
Double kill.
ไม่นะ
เอา เกมกะหรี่หน่อยแมมมอส
อ้าวเลือน
เหมือน เหมือนเขาจะรู้จักพี่เบอร์สี่หรือเปล่าเขาเลยซ้ำศพ
เหมือนเขาทักทายกันอะ มันเรื้อนค่ะอีนี่มันเรื้อนอีแกนี่มันเรื้อนอีหัวเหี้ยอะไรนั่นน่ะ นี่มันไม่ได้ใส่หัวขาวนี่พี่เขาใส่หัว
สงสัย มึงด่าพี่เขา
ก็พี่เขาใส่หัวขาวไม่ได้ด่าตอนแรกก็คิดว่ามันใส่หัวขาวมองไปมองมาเอ้า
มันใส่หมวกกันน็อกอีสัตว์
ก็กูมองผิดปะ
เพชรตอนนี้เราเล่นระเบิดนะ
เราจะไปล็อกซ้อนไอดีน้องพลอยกันนะคะ
ฉันรัก รัก
ตั้งไอวอลตั้งไอวอลรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปเล่นรหัสแก
ไม่กูไม่ให้เล่นอีเก่งต้มลูกกันแม่จืดไหมแม่มอดอีควาย
ทำไมมันแหลกวะ
มันจะมาไหมเพชร
เนี่ยพอกูพูด
เพชรเพชรเพชร
First blood.
ไทยกับไทยกูเกลียด
โอ้ย อุ๊ยเพชรเพชรเพชรมันจะมาเพชรเพชรมันเข้าได้เลยเพชร
ขอบคุณนะ
ไม่ได้จริง
เข้าไม่ได้แต่ว่ามัน ปาระเบิดใส่กูได้
เบอร์ดอก
ตายใช่
ช่วยด้วย
เยี่ยมเลย มันเอาไอ้ skill นั้นมา
อุ้ยมันตายกันหมดแล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้เครื่องแหลกจัดเลย
มันชุบกันแล้วนะ
Double kill.
ตอนกูแล้ว การบินไทย
ไปโหลด
รักคุณทางฟ้า ความ
พี่ระวังมันดัก เฮ้ย AW ด้านบนมันน่ะ
ใช่มีเดบิวด้านบนน่ะมันลงมาแล้ว
หน้าม้ามึงยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครูไม่ให้ตัด
โอ้ยเครื่องแหลก
แล้วตอนแรก
โอ้ยแม่งเล่น AW เก่งจังวะ
กูว่าจานนี้แพ้แน่เลย
พี่ไปเลยมันเจ็บแล้ว ว้าวมันมาเลย
Triple kill.
มาแล้ว ปึ้งปึ้งเออ
Triple kill.
แอคใส่มันเลย
ชนะเราชนะเย่ตาย
ปึ้งปึ้ง
โอ้ยเครื่องโคตรแหลกเลย8 ดาวแล้วเย่ โอ้ยค่ะ